สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่วันนี้อาจจะ คลิปอาจจะภาพชัดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าใช้โทรศัพท์ของ เครื่องอื่นมาลอง test ลองอัดดูนะครับว่า มันจะดีกว่าอันเก่าไหมขนาดไหนนะฮะไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เสียบหูเหมือนกันนะว่า อันไหนดีกว่านะก็แค่จะลองภาพแล้วก็ลองอัดดูว่า เครื่องเก่าของผมมันยังโอเคอยู่หรือเปล่ากับเครื่องรุ่นใหม่ๆนะฮะ โอเควันนี้จะเป็น deck สุดท้ายของ มุราคุโมะและมุราคุโมะกับเป็น deck สุดท้ายของ Standard ใน vbt02 นะครับก็จะเป็น มุราคุโมะสายรองหรือสายที่ไม่มี VR นั่นเองสายมันดาระหลอดนะครับก็ มันดาระหลอดอ่ะมันเป็นแค่เท่าไหร่นะ2 rare เองคือถ้า deck เนี้ยมันคือแบบ คนที่ซื้อ budget อ่ะสำหรับภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษที่ซื้อใช่ไหมมันจะเป็นซองสุ่มเพราะฉะนั้น การที่จะได้3 rare หรือ VR อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะยากในการออกใช่ไหมอันเนี้ยมันดาระหลอดมันเลยเป็น deck budget สำหรับแบบ คุณใช้เงินไม่ทั้งเยอะคุณใช้ common หัว rare 2 rare แค่อาจจะมีแค่มุซาชิมั้งที่มันเป็น3 rare ก็แค่นั้นเองที่รู้สึกว่ามันจะเปลืองหน่อย ที่เหลือก็ธรรมดาหมดไม่ได้ใช้อะไรเยอะ แล้วก็ ถ้าสมมุติคุณได้ promo ของเดือนนี้มามันจะมี promo เกรด2ที่เพิ่มพลังให้ชื่อเหมือนก็เอามาเสียบแทนเนี่ยจะบอกให้อีกทีนึงตอนนั้นนะครับเพราะว่า ตอนที่อัดเนี่ย promo มันยังไม่ออกก็เลยยังไม่สามารถเอามารวม deck ได้ก็ถ้ามันเอามาออกแล้วก็จะมารวม deck ให้ดูนะครับเอ้ยก็จะ อาจจะถ่ายให้ดูเฉยๆใน Facebook หรือ Community ละกันเพราะว่าจัดใหม่เปลี่ยนใบเดียวมันก็แปลกเกินไปนะ โอเคตัวเริ่มนะครับเป็นตัวเริ่ม น้องแมวทิ้งจั่วเอ้ยน้องแมวไร้จั่วธรรมดาเนี่ยไม่ได้ตัวเริ่มประหลาดอะไรตามสไตล์ตัวเริ่ม ของภาค V แล้วก็แน่นอนว่าอย่างที่บอกมันเป็นสายมันดาระหลอด deck นี้เลยใส่มันดาระหลอดครบ4ใบเลยนะฮะเป็น ตัวหลักตัวเดียวของ deck นี้ที่ แนะนำว่าให้ยืน van เป็นมันดาระหลอดตัวเดียวไม่มีสมมุติจะต้องใส่ตัวนู้นตัวนี้ไหมเพราะว่า deck นี้มันจะมีเกรด3แค่8ใบเป็น เกรด3มาตรฐานนะไม่ได้มีเกรด3เยอะเหมือนกับ deck ซันบาคุ อ่ะมันดาระหลอด skill นะครับเป็นเกรด3มี Accel ยืน 12,000 skill นะครับ Vanguard auto เมื่อลงสนาม counter blast soul blast เลือก unit 2ตัว หาชื่อเหมือนกับ unit เหล่านั้นมาอย่างละใบ call ลง rear และสับกอง อีก skill active once per turn เอามือ1ใบยัด soul มันดาระหลอดทุกใบจะบวก 3,000 ทุกใบที่ชื่อมันดาระหลอดจะบวก 3,000 หมดเป็น เอามาเล่นกับชื่อเหมือนนั่นเอง ไม่ได้เอามาอย่างอื่นเลยเอามาเล่นกับชื่อเหมือน เพราะว่าใส่8ใบก็เลยมีแค่นี้นะฮะมันดาระหลอด4แล้วก็มุซาชิ4เลยเป็น all in ไปเลย ก็จะเป็นที่ พวกที่ก๊อปชื่อมันดาระหลอดไปอ่ะจะเป็นตีแรง ส่วนมุซาชิ จะตีอยู่ที่25เอ้ย22 25 27ประมาณนี้17 27 22อะไรพวกนี้เพราะว่า มันไม่อยากได้เยอะมุซาชิไม่อยากได้เยอะ อย่าเพราะว่าถ้าสมมติมันตีแรง40,000อย่างเงี้ยอ่ะ40,000เขาให้20,000 20,000 2ใบ20,000หรือ15,000ก็เท่ากับ2ใบอยู่แล้ว มันก็ไม่มีประโยชน์ หรือนอกจากว่ามันจะแรงก็คือแบบ3คิแบก3คิไปเลยให้ PG มาแล้ว ทิ้งมือ2ใบอย่างนั้นถึงจะคุ้มเพราะว่าได้มือ3ใบ ใช่ไหมถ้าแบบ ไม่มีคิแต่ว่า การ์ดง่ายอ่ะ2คิตีแค่20,000 30,000 2คิ อย่างเงี้ยเขาก็ให้20,000กับ5,000 20,000กับ15,000ก็จบแหละ เพราะฉะนั้น อามุตชินี่ก็จะ อยู่ที่ว่าถ้าเปิดใบแรกเป็น trigger เลย เป็น cri หรืออะไรพวกนี้เลย ก็เหมาะกับให้มุตชิไปสักแบกสักหนึ่ง cri แล้วถ้าอีก cri หนึ่งมาก็ให้มุตชิไปแบกอีกทีหนึ่งก็จะคุ้มนะฮะ skill นะครับมุตชิ van rear เมื่อโจมตีถ้าเรามี rear guard มาฝั่งมากกว่าฝั่งตรงข้ามบวก5,000แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเวลาจะการ์ดขอมือ2ใบนะครับ ก็ การ์ด1ใบแล้วก็เอามาทิ้งโง่ๆอีกใบหนึ่งให้เราเป็น ใบที่ปกติถ้าต้นเกมเขาก็ปล่อยเข้า ไม่มาการ์ดให้เสียมือนะ อ่ะอันนี้จะไม่เหมือนกับมันดาระหลอดแล้วก็จะเป็น มังกรนินจา อะไรเนี่ยมาไกมันดาระเป็นไซส์เกรด2นะครับ 9,000 เพราะว่าเป็น Accel นะ 9,000 ใส่4นะฮะ deck นี้ค่อนข้างจะใส่4เกือบหมด นอกจากตัว sup บางตัวที่ใส่ไม่ถึง4พวกที่อย่างเงี้ยใส่4เพราะมันเป็น skill มันเล่นกับมันดาระหลอดดีมาก Continue เกิดตลอดเวลาช่อง rear guard และกองการ์ดชื่อของมันจะเป็นชื่อของมันจะเปลี่ยนเป็นมังกรนินจา มังกรปีศาจลักซ่อนมันดาระหลอดนะครับ ก็ ช่อง rear แล้วก็กองการ์ดก็จะเป็นมันดาระหลอด เพราะฉะนั้นมันดาระหลอดจิ้มตัวมันเอง ในการก๊อปชื่อ คุณสามารถไปก๊อปตัวนี้มาได้ เพราะว่ามันเป็น continue ในกองการ์ดด้วย อีก skill rear guard นะครับ ถ้าคุณมีมันดาระหลอดในช่อง van และช่อง rear รวมกัน3ใบหรือมากกว่า boost ได้ ก็ เป็นตัวสามารถเอามาต่อแถว boost ได้ก็ถือว่าโอเค อ่ะ อันนี้ก็ไม่เหมือนกันใน deck นู้นนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ไอ้ซ้ายขวานะ ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นพวกนี้แทน เสือนะเสือ เสือเป็นเกรด2 9,000นะครับ ใส่4 Active Vanguard rear guard ถ้าไม่มีตัวมันอยู่ในสนามใบอื่น ถ้ามันมีตัวมันอยู่ใบเดียวอย่างเงี้ย คุณสามารถ counter blast 1หาตัวมันอีกตัวหนึ่งลงมา call จากกอง ตัวที่ลงมาลบ 4,000 ก็จะเหลือแค่ 5,000 ก็เอามาต่อตูด boost เป็น 13,000 หรือ 12,000 ก็ได้ ก็เป็นตัวที่ skill ด้วยกับหนู ก็เลยเอามา spam board เพราะว่า deck นี้มัน ถ้ามันดาระหลอดไม่ขึ้นรัวๆ ก็คุณก็จะไม่ได้ใช้ dam เท่าไหร่ dam ก็เอามาให้พวกหมีไอ้พวกเสือพวกหนูมาปูบอร์ด เพราะว่าถ้าเราต้องมีบอร์ดเยอะ เพราะว่าเราจะเอามูซาชิตี 17,000นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันบอร์ดง่ายมา มันก็เลยใส่ไว้ แล้วก็เป็นตัวเลือกแล้ว ถ้าคุณได้ promo มา คุณก็เอาไอ้ฟูชิมิออก หรือคุณอยากเก็บฟูชิมิไว้ คุณก็เอาเสือออกก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อแนะนำว่าเอาไอเนี้ยออก เอาฟูชิมิออกแล้วใส่ promo แทน ฟูชิมิไปใส่ใน deck ไปใส่ deck หลัก deck VR แทนดีกว่า ใส่ตอนนี้ก็ใส่4ไว้ก่อนนะครับ Continue Vanguard rear guard ใน turn คุณ ถ้ามี rear guard 4ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 ก็ตี 14,000แล้วก็อีก skill Vanguard rear guard เหมือนกัน เมื่อเข้าสนามชี้หนึ่งตัว ตัวนั้นสามารถโจมตีไปยังแถวหลังของคู่ต่อสู้ได้ ก็โอเค ก็เอามาตีตัว support ของเขานะ มาที่เกรด1ครับ เกรด1เป็นมังกรนินจา Turbulent Age ก็เป็นตัวเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน แต่ว่าวิธีเปลี่ยนชื่อของมันจะยุ่งยากกว่าเกรด2เป็นเกรด1 shield 10,000ตี 8,000 นะฮะ Active rear guard เป็น Active เห็นไหมต้องกดใช้ Counter Blast Soul Blast จนจบ turn เปลี่ยนชื่อตัวเนี้ยทั้งหมดในช่อง rear guard ให้กลายเป็นมันดาระลอด และมันดาระลอดทุกใบจะบวก 3,000 ก็ 3 ตัวอย่างนี้ปุ๊บ คุณก็กด Counter Blast Soul Blast ทั้ง 3 ตัวนี้เปลี่ยนเป็นมันดาระลอด แล้วก็มันดาระลอดกับมันดาระลอดสองข้าง เพราะฉะนั้น 3,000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  หมดทั้งสนาม มันดาระลอดเอามือยัด soul ก็ 3,000 3,000 3,000 3,000 3,000 ทั้งหมดบวก 6,000 ก็จะเล่นประมาณนี้ มันเป็น deck แบบ budget เล่นง่ายมุราคุโมะสไตล์เลยก๊อปชื่อก๊อปแลกแยกล่างก๊อปชื่ออย่างเงี้ย อ่ะ หนูเหมือนกับเสือเลย ถ้าไม่มีตัวมันอยู่ในสนาม มีมันอยู่ใบเดียวก็ counter blast หามันจากกองลงมา call ลบ 4,000 ก็เป็น boost หรือตี 4,000 นั่นเองก็เอามาปูต้นเกม อ่ะ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มเหลือน้อยลงแล้ว ก็จะกลายเป็นเหลือ 3 ใบเป็นนินจานะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆอ่ะอยากใส่ 4 นะ แต่ว่าถ้าใส่ 4 แล้วอีกตัวหนึ่งมันจะเกิน มันจะเป็นเศษ1ไง ก็เลยอ่ะลองลดเหลือ 3 ถ้าชอบจริงๆ ก็อาจจะใส่ 4 แต่ว่าคุณพ่อยังเสียดายเกรดหนึ่งอีกใบหนึ่ง skill นะครับ เมื่อมัน boost มันจะจิ้มอีก 2 ตัวให้ที่ชื่อเหมือนกับตัวที่ boost บวกตัวละ 3,000 ก็ boost มัน deck นี้ยังไงก็ boost มันดาระลอดอยู่แล้ว ก็จิ้มอีก 2 ตัวที่เป็นมันดาระลอด เท่ากับว่าถ้าอย่างเมื่อกี้ที่ให้ดูอ่ะบวก 6,000 ทั้งสนามใช่ไหมไอ้นี่มาบวกให้อีก 3,000 เป็นบวก 9,000 2 ตัว จะมีบวก 6,000 ทั้งสนามแล้วก็อีก 2 ตัวบวกอีก 3,000 เป็น 9,000 ค่อนข้างจะโอเค อ่ะที่คุณพ่อบอกว่าถ้ามันใส่ไอ้นินจาไว้ 3-4 ใบเนี่ยไอ้นี่จะเหลือเซตหนึ่งก็เลยเสียดายความสามารถมันก็เลยติดไว้2ใบ เป็นอมัตสึสไนนะฮะ Continue Vanguard rear guard ถ้ามี rear guard ของคุณลงจากสนามจากกองใน turn นี้ตัวมันจะบวก 5,000 ก็โอเคพอ deck นี้ยังไงก็โดดกันรัวๆอยู่แล้ว ค่อนข้างที่จะคุ้มในการติดไว้2ใบนะแล้วไปลดนินจา อันนี้ทางเลือกนะ หรือคุณจะไปเพิ่มนินจาแล้วลดมังกรนี่ หรือจะเพิ่มมังกรแล้วไปลดนินจาก็ได้ อ่ะ trigger นะครับเป็น draw PG 4 draw ธรรมดา2ก็เหมือนเดิม trigger ใช้ลายเดิมเลยก็ สำหรับบางคนที่อยากจะเพิ่มลดยังไงก็ตามสบายเลยแล้วแต่ถนัดนะครับ ก็คุณพ่อเล่นนี้ค่อนข้างจะ เข้ามือพอสมควร front 2นะฮะ แล้วก็ cri 4แล้วก็ heal 4ค่อนข้างจะเข้ามือกับ trigger นี้เล่นเพราะอาจจะเพราะว่าเล่นหลายตาแล้วก็เลยเข้ามือก็ได้ แน่นอนวิธีเล่นของมันก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะฮะ ตัวเริ่ม ride ทับจั่วหนึ่งแล้วก็ ถ้าเอาหนูมาลงได้ก็เอาหนูลงมา call หนู call ตรงนี้ก็ได้ถ้าจะเอาตัวมาช่วยตีอีก wave หนึ่งหรือจะเอาหนูมาตีแล้วก็เอาหนูอีกตัวหนึ่งมา blast หนึ่งเอาหนึ่งตัวหนึ่งมาลงลบ 4,000 ก็จะเป็น7 4 11อันนี้ก็จะ 8,000 นะครับ 8,000 ตีแล้วก็11 ตี อ่ะจบ turn ไม่ต้องกลับหนูร่างเก่ามันจบ turn กลับกองอันนี้ดีไม่ต้องกลับนะค้างบอร์ดไว้ ขึ้น2ขึ้น2ก็ปกติก็จะเป็นไม่มุซึมไม่ตัวนี้ก็เป็นในตัวนี้ ถ้า blast มันเหลือก็เอาเสือมาก็ได้มันก็จะมาช่วย spray board แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะถ้าแบบ blast เราไม่ได้เยอะถ้า dam เราไม่ได้ไหลอ่ะถ้าเสือสมมติมัน spam board ได้ก็เอาเสือมา spam board ไป อย่างนั้นมันก็เอามาเสพทิ้งได้ลบ 5,000 นะฮะข้างนี้ก็จะเป็น13ข้างนี้ก็จะเป็น17ก็แค่นี้ง่ายๆเลยอ่ะ13ชุบแล้วก็17เสือเสพทิ้งไปก็ได้ ขึ้น3นะฮะขึ้น3ก็อย่างที่บอกไปมันต้องเป็นบรรดาลอดอยู่แล้วแหละ ถ้าให้ดีก็อย่างนี้แล้วก็ ลงสนามปุ๊บ counter blast soul blast อย่างที่บอกไปมันต้องใช้ blast ไงก็บางทีเกรด2อาจจะไม่ต้องเอาเสือมาอาจจะไม่ต้องจิ้ม skill เสือก็ได้ จิ้มได้2ตัวก็จิ้ม2ตัวนี้คุณก็ไปหาหนูมา หาหนูมาตัวหนึ่งไว้ไหนก็ได้ไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าไม่ได้โดนลบพลังส่วนอีกใบหนึ่งเอาไอ้นี้มาก็ได้เนี่ยเพราะมันอยู่ในกองมันก็ติดมันก็เป็นมันดาระหลอดเอาไป Accel ก็ได้ มันก็จะไปยืนโง่หรือถ้ามือคุณมีมุซาชิอยู่แล้วคุณก็เอามาไว้นี่ก็ได้ แล้วก็มุซาชิไป แล้วก็มุซาชิไปลง Accel แทน มันก็จะ คุ้มในการเล่นใช่ไหม กล้องมุมมันแคบๆนะ สมมตินี่เป็น Accel นะแค่เนี้ย มันก็จะเป็น บูบอทเร็วแล้วสมมติมือคุณมีไอ้ นี่อีกใบหนึ่งก็ลงมาต่อ boost ก็ได้เพราะว่าถ้าอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะมีมันดาระหลอด3ใบ ตัวนี้ก็จะ boost ได้ แต่ถ้าแบบคุณสมมุติแบบได้เช็คมาเจอ trigger รัวๆอย่างเงี้ย คุณอาจจะคิดว่า draw trigger 5,000 shield 5,000 แค่นี้มายัด soul 3,000 3,000 3,000 ก็ได้ แค่นี้ก็ค่อนข้างจะคุ้มแล้วตี ตี ตี แล้วก็ตีตี แค่นี้เองง่ายๆ อ่ะ ตายไม่รู้ตายเพราะอะไรดีก็ตายอ่ะตายอยู่แล้ว อันนี้เสพทิ้งก็ได้อ่ะก็เหลือแค่นี้แต่ถ้ามือคุณมีมันดาระหลอดอีกคุณก็มา ride ทับใหม่ ข้อเสียของมันเลยมันเป็น2 rare ไง ถ้าเป็น3ถ้ามันดาระหลอดเป็น VR นะ ผมคิดว่า skill มันต้องเป็น Active จาก skill auto เนี่ย เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่2 rare skill มันก็เลยอ่อนแอหน่อยนะก็ ride ทับใหม่ Counter Blast Soul Blast ก๊อป2ตัวหนูน่าจะหมดแล้วแหละ อาจจะตก dam หรืออาจจะอยู่บนมือก็จิ้ม2ตัว จะจิ้ม2ตัวก็ได้ แต่ว่าถ้ามีหนูอยู่ก็เอาหนู ถ้าไม่มีหนูก็จิ้ม2ตัวนี้ก็เอา มันดาระหลอดมา2ตัว ไว้นี่ก็ได้ อ๋อมันก็จะขอได้ตัวเดียวสิ เพราะว่ามันติดมันดาระหลอดตัวเดียวนะ เอออ่ะเอาหนูมาอีกตัวหนึ่ง หรืออย่างนี้ก็ได้ ชอบเล่นอย่างนี้ มันดาระหลอดนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็เกรด1ไอ้นินจาเนี่ยคุณพ่อชอบเอาไว้ที่ตูด แบบนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้ถึงจะคุ้ม อ่ะ มันจะเป็น combo ที่เล่นบ่อยๆนะของผม อ่ะเอาข้างนี้เปิดก่อนก็จะเป็น combo ที่ค่อนข้างจะใช้ง่าย8 7 15 15 skill นินจาจิ้ม2ตัวนี้บวก 3,000 อ่ะ Vanguard ก็จะแรงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหม เป็น11 23,000อันนี้ก็9กับ11 20,000อันนี้ก็22,000เนี่ย ก็ combo มันก็จะเป็นประมาณนี้ อาจจะมีถ้าเป็นเกรด2ใหม่มา มันก็จะ ชี้พลัง ชื่อเหมือนเพิ่มพลังกันรัวๆเลย มันก็จะทำให้ deck มันเล่นได้ง่ายกว่านี้อีกพอสมควร แต่ตอนนี้มันเป็น deck budget อย่างที่บอก เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ อีกนิดนึงน่าจะดีกว่านี้ อีกนิดนึงนะอีกสักนิดนึงก็จะดีกว่านี้ มาให้รำคาญจิตรำคาญใจเล็กน้อยเนี่ยเพราะว่า ของมันมีอยู่แค่นี้เอง แล้วมันไม่ได้เป็นสายหลักแบบ เก่งอ่ะ มันก็อย่างที่บอกไปมันดาระหลอดมันเป็นแค่2 rare ด้วยซ้ำ3 rare ใน deck นี้จริงๆคือมุซาชิถ้า ถ้าแบบคนเล่น ภาษาต้องเปิดซองอย่างเงี้ยมุซาชิมัน3 rare rate ออกน้อยกว่ามันดาระลอดอยู่แล้วอะ มัน เล่นลำบากพูดตรงๆแต่ว่าของไทยมันค่อนข้างจะง่ายนะในการจัดให้มันสมบูรณ์ใช่ไหมเพราะว่าเราซื้อแค่ BT แบบ complete มันก็เลย ทำให้พวกเนี้ยเราสามารถมาบิวเล่นเล่นๆได้อย่างตอนเนี้ยผมก็ยังอย่างที่เห็นว่า มันลอดมันอยู่ใน sleeve เพราะฉะนั้นมันเป็น deck ที่เล่นอยู่ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นซันบาคุ ก็เลย โอเคถือว่าเล่นลองเล่นดูสักหลายตาแล้วก็ถือว่าเป็น deck ที่โอเคเล่นสนุกเล่นได้สนุกเลย มาแล้วก็เหมาะกับ คนที่เริ่มเล่นแวนด้วย deck นี้ค่อนข้างจะเล่นง่าย มีการกด skill หลายแบบให้ศึกษา พูดอย่างนี้จะ เข้าใจง่ายกว่านะมันเป็นแบบ deck ง่ายๆ deck basic basic deck หนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ ที่เห็นอย่างไรถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนะฮะอย่าลืมแล้วก็ติดตามช่องติดตามเพจด้วยวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะไล่ทำพรีเมียมของ vbt02 แล้วแต่อาจจะมี standard ของไอ้ TD Oracle Think Tank กับ TD นารุคามิมานะฮะ อาจจะมามี TD กับ standard ของ TD มาเสียบนิดหน่อย Oracle นิดหน่อย มาเสียบแล้วก็ไล่ทำพรีเมียมยาวๆแล้ว โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ